ที่มีแสงสว่างที่เกิดจากจิต ที่มีธรรมะคุ้มครองอยู่เรารู้สึกสบาย คำว่าสบายใจเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าคำว่า คนอื่นมาเต้นให้เราดูแล้วบอกเออสบาย มันคนละอารมณ์อันนั้นเขาเรียกว่าสบายเกิดจากอารมณ์ แต่ไม่ใช่เกิดจากจิตภายใน ถ้าอาตมาพูดคำว่าสุขนอกจิต เกิดจากธรรมารมณ์แต่สุขภายในจิตเกิดจากคุณธรรม ก็นั่ง นั่งทำไม นั่ง อยู่กับ ธรรมชาติ แล้วจิตนี่แหละเสพธรรมชาติ โยมเชื่อไหมว่า ถ้าคนเข้าใจหาความสุขกับธรรมชาติเป็นนะ จิตใจเย็น โยมเคยซับ ไอแสงจันทร์ไหม ไม่ได้ล้อเล่นนะ อาตมานั่งซึมซับกับแสงจันทร์สบายตามองใส เกิดประกายขึ้นมาหิ่งห้อย บินผ่านหน้า เกาะกลุ่มกันหลายตัวเจิดจ้า มอง ที่ไหนก็มีความสุขถ้าใจนั้นเป็นสุขได้ จำไหมจำไหม ที่ไหนก็มีความสุขได้ถ้าใจนั้นเป็นสุข อาตมาบอก เป็นเช่นนี้เอง มนุษย์ดิ้นรนกันเกือบเป็นเกือบตายแย่งชิงกันเป็นใหญ่เป็นโต สุดท้าย มีแต่ความวุ่นวาย มีแต่ก่อเวรสร้างบาปกัน จิตไม่หยุดสิ้นสุดไม่มี สมาสงสัยพูดใหม่ดิ จิตไม่หยุดสิ้นสุดไม่มี กำหนดจิตคำนี้ดูจิตไม่หยุดสิ้นสุดไม่มี ใช่เลย เวลามนุษย์ ไม่เพียงพอสำหรับ ตัณหา ไม่พอกับความโลภไม่พอกับความหลง อายุแค่นี้ไม่พอ ไม่พอ จิตไม่หยุดสิ้นสุดไม่มี เหมือนเพิ่งกำหนดธรรมะได้มาเนี่ยว่า วันนี้ เราจะสุขก็ดี วันนี้เราจะทุกข์ก็ตาม วันนี้เราสมหวังก็ดีผิดหวังก็ตาม และแล้ววันนี้ก็ผ่านเราไปอีกวันหนึ่ง ใหญ่ต้องเสียใจ กับสิ่งที่จากไป ใหญ่ต้องทุกข์ใจกับสิ่งที่ทุกข์เกิดแล้ว ทำไมไม่ปล่อยวาง ในเมื่อมันผ่านไปแล้ววันนี้ เรามีชีวิตอยู่เพื่อพรุ่งนี้ ไม่ใช่ เพื่อความทุกข์ ปล่อยวางเสีย คำว่าอบรมจิตก็คือ ทำยังไงก็ได้ อย่าให้ใจนี้เป็นทุกข์ เราจะอยู่ยังไงก็ได้ชีวิต แต่อย่าให้ชีวิตนี้เป็นทุกข์ ถ้าใครอยู่ชีวิตเป็นทุกข์หนึ่งวันเท่ากับเราขาดทุนหนึ่งวัน และถามจริงเราอยู่อีกได้สักกี่วัน อาตมาไม่ยอมขาดทุน เพราะทุกวันนี้ มันสูญเสียเวลาชีวิตไปแล้วแล้วก็เรียกกลับมาไม่ได้เปลี่ยนมันใหม่ก็ไม่ได้ จึงใช้ว่า เมื่อมัน ผ่านไปแล้ววันนี้ทั้งสุขทั้งทุกข์สมหวังผิดหวัง ทำไมเราต้องยึดมั่นหมายกับสิ่งนั้น เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต หาประสบการณ์เก็บเกี่ยวชีวิต ให้ได้มากที่สุด แล้วที่สุด วางมันไว้ทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ เรารู้จักมันแล้วจึงเรียกว่าจิตเป็นผู้รู้ ฉะนั้นการฝึกจิตกว่าเจอคำว่าผู้รู้เนี่ย มันมีค่าตอบแทนเยอะนะ เราต้อง ต้องมีค่าตอบแทนให้กับธรรมะเหมือนกันอย่างที่อาตมาปฏิบัติ อาตมาใช้คำว่าเอากายไปแลกกับจิต กว่าจะรู้จักมัน เอาชีวิตไปแลกกับธรรมะ กว่าเราจะเข้าถึงมันได้ ถ้าเราไม่มีสิ่งใด เป็นค่าตอบแทนเราก็ไม่ได้อะไรเลย อาตมาจึงบอกเอาละ ทุกอย่าง มันต้องมีการแลกเปลี่ยน ทุกอย่างมันต้องมีค่าตอบแทน เหมือนหลายคนกำลังแสวงหาวัตถุ ลดเสียงหน่อยก็ได้มันวิทย์ละลดหน่อย อะไรคือค่าตอบแทนที่อาตมาบอก บางคนแสวงหาทรัพย์สมบัติ จริง คุณได้ความร่ำรวย จริงคุณได้อำนาจ จริง คุณได้ ความสบาย แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่เราสูญเสียไปคืออะไร เวลาชีวิต ที่เราใช้ไปมันหมดไปแล้ว แต่ที่เหลือเนี่ย กี่วันกี่เดือน กี่ปี หลายคนคิดว่าความสุข จะมาสุขบั้นปลายชีวิตเข้าใจผิด ความสุข อยากเข้าใจว่าบั้นปลายชีวิต ความสุขต้องมีทุกวัน มีทุกวัน ถ้าวันไหนเราไม่มีความสุข เราขาดทุนทางจิตวิญญาณ คุณกำไรทางร่างกายเอาละกินดีอยู่ดี ใช้จ่ายได้ทุกอย่าง นั่นคือเราทำให้กับร่างกาย ได้มาสิบยี่สิบวันมันก็งั้นงั้นแหละ งั้นงั้นแหละ จริงๆเหมือนเด็กได้ของเล่น สามสี่วันแรกเนี่ยดีใจเล่นกับมันใหญ่เลย ตุ๊กตาแขนขาจะขาดให้ได้ เล่น พอผ่านไปเดือนสองเดือน เฉยๆซะแล้ว ไม่หนุก ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน สิ่งที่อยากได้ พอได้มาจริงๆเดือนสองเดือนสามเดือน เป็นไง งั้นงั้นแหละ ก็แสวงหาต่ออีก จึงบอกว่า เมื่อใจไม่หยุดสิ้นสุดไม่มี สุดท้ายอาตมาถามว่าเกิดมาต้องการวัตถุหรือต้องการจิตวิญญาณ รู้ไหม เจ้าชายสิทธัตถราชกุมารแห่งกรุงกบิลพัส ทำไม จึงออกบวช พระองค์มีครบทุกอย่าง ศิลปศาสตร์ศิลปศาสตร์เรียนมาสิบแปดศาสตร์จบหมด การรบการปกครองทุกอย่าง แต่พระองค์มองแล้วว่ายังไม่ใช่วิชา ที่แท้จริง สมบัติมีทุกอย่าง อำนาจ จนถึงกับว่า พระเจ้าจักรพรรดิ ทำไมพระองค์จึงไม่เอา อาตมานั่งกำหนดนะ สุดท้าย เจ้าชายสิทธัตถะยอมสละ แสวงหาจิตวิญญาณ ฟังชัดนะ